จะไม่ของ
มือก่อนส่งได้สามตัวเดี๋ยวทีมไม่ซื้อจ้า
จะไม่เข้าของน้ำ
ถอดลงใส่ถุงพลาสติกมัดเลย
มันดีพวดมันดีเกินไปสำหรับฉัน
มาแต่งหน้าฉันจ้า
สวัสดีค่ะ
มาแต่งจ้า หน้าที่เขาคือแต่งหน้าฉันจ้า
<laughs> ทักทายค่ะทุกคนค่ะ
มาแมนแบบเฮ็ดแบบไม่สนใจใยดีฉัน
เมื่อนี้ทุกคนเมื่อนี้ทุกคนอยากเห็นคนเห็นอย่างคะ
โทรหาพี่น้ำดูกระเป๋าแต่งหน้าฉันอยู่หันเมิดเนี่ยลิปสติกแพงกับอยู่หันเมิด
ทุกคนอยากเห็น
ฉันบอกเธอโทษแต่เมื่อวานเราโทษแน่
เออเราโทรโทรมาแล้ว
บอกโทษเดี๋ยวนี้ล่ะ
แล้วเขาสาขาอยู่
สาขาเด็กกระซังอามาต้องโทษเราต้องรับเพราะฉันไม่มีเครื่องสำอางซื้อใหม่ไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้ซื้อไม่กับยุหันหลัดจะของลืมไปแปดสิบแปดมองคุณ
มึงรู้แต่มึงรู้มึงรู้เดี๋ยวว่ามันอยู่ลำเล่ามึงโทษหาเล่าหรอบอก มึงมาโน่ไง
จะท่าแปลงเอียงเนี่ย ก็ไม่ได้ท่า แป๊บนึง
แป้งสิงคโปร์
รับ เออมีเป็นมิติมากยิ่งขึ้นนะคะฟิลเตอร์มองให้ใครได้โทรศัพท์มาหน่อยได้นี่สวัสดีน้องว่าไผ่ผู้ใดมาอีก มือเศร้า <laughs> มือเศร้านี่ เอฟซีมาซื้อ
มึงอย่ามึงอย่าบอกตรงเลย
เอฟ ซี มาซื้อแคบหมู
มาแมนพูดมาสมัครลงเพลงกันไหม
ว่าเมนว่าเมน เอฟ ซี มาซื้อแคบหมูบ่ได้เด้อค่ะขันบ่โทรเขามาก่อนแต่แคบหมูมุข่อยก็ยังแย่งกันกินอยู่ มื้อเช้านี่อันสแตมกับเจนี่ไม่อันกินแคบหมูอัน กินยังไงกับว่าเศร้า มันเสียบเนาะ นี่ สวัสดีจ้าพี่ต้นหอมคนสวยรวยทรัพย์
ซุ่มสิ ไปซื้อซุ่มมันสีอัน เขียวสีหยังมาไว้ในเดิม
สีเขียว โอ๊ยเงินบักหลายกระซื้อมาเนี่ย
ก็บอกว่าไปมึงไปทั่วหาเครื่องสำอางก้อนถุงนั่นน่ะ
มัวเอาเงินมากขอสิไปซื้อให้
บอ มึงก็ลงทุนน่ะเป็นหยัง
เอามันเป็นตาก่อนแม่ตาเจ้าแม่
มาเถอะมันก็จะท่าน้ำกูคือกันล่ะ
บ่ท่าค่ะก่อน
มึงจะตัวแห้งแหละมันแพงอ่ะนี่
โอ๊ย ไม่ได้เบิดง่ายปานนั้นค่ะ เอาขนาดไป อย่าจิ้มไม่เอาค่ะ
แล้วก็มามาสคาร่าฉันก็อยู่ถุงนั้นหมดจ้ะเอาเอาโทษศัพท์เพิ่นมา
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเงินเดือนออกวันนี้นะคะเนี่ย นี่
ล่าสุดฉันทวงเงินเดือนฉันเด้อ
เออ
แล้วก็สิบอกว่าหักค่าโทรศัพท์
รับ
อย่ามาขายหนาเจ้าของบันนั่นให้ก็ให้ไปแล้วสิมักยังค่าโทรศัพท์ค่ะ
รับตา
ขอค่าคอมขึ้นแน่อีกเพิ่มห้าสิบสตางค์ก็ยังดี อันนี้บ่ขึ้นให้จักหน่อยเอานี่แม่ ล่าสุดหาเงินมาได้ต้องไปรักษาอาการของเอ่อเส้นเสียงนะคะ
ไปยัง
เอาเบ้าเด้บัดก็เจ็บคอบ่คุ้มได้บ่คุ้ม ได้บ่คุ้มค่ะ
เจ๊ลำอยู่จากไซเนี่ยนะเลยเลยนะ
หาไปหนาพยาบาลนะ
นะเจ้า
ล่าสุดเงินเพจเข้าแล้วแต่ปิวไปไหนไม่รู้หาเงินไม่เจอเลยขอเคลียร์แห้ง เขาไม่ได้ตะลงมึงจะเขาเจ้าจนว่าไปซื้อกินจนขี่ออกหลายรอบแล้ว
แล้ว
เงินเพจหายไปใส่บนบุรู ง่วงค่ะ
สามร้อยห้าร้อยคือเบิ้งแล้วกว่าสิยุ้มกันในเบิ้ง
เมื่อนี้จะไปยุของง่วงเมื่อบ้านไปขอบคุ้ยแล้ว เรียกสนาดำหน้าจะไปดำหน้ามาเนี่ยโอ้ยชีวิต
งานเกี่ยวเขากับมันไปเกี่ยวเขาเร็ว มื่อนี้สิเป็นอาชีพยังมื่อนี้ มื่อนี้อาชีพยัง เพราะไก่
มื้อนี้สิเป็นย่ามหญิง
เออรปภ
เฝ้าคอนโด
ง่ายๆไปหาศูนย์รปภก่อน มีฟาร์มรปภเขาไม่อยู่รปภเว้ย เป็นรปภซารปภสาวค่ะมื่อนี้ ศูนย์รปภอยู่ไสนอ นี่ เงินเดือนแม่ออก เงินเดือนแม่นกออกบ่พอบ่พอ ออกไกล อย่าง คู่นี้โอ๊ยเจ้าคู่เลยถูกมากเคมีของกันนี่ดียายจ๋าดูแล้วยายจ๋าสวัสดียายจ๋าด้วยนะคะ
ล่าสุดขอสิว่า สวัสดีค่ะล่าสุดนะคะเงินเพจหรือเงินเฟซบุ๊กนะคะเขากินจนว่าเขากินขี่ออกกันหลายรอบของคอยเห็นแตะตัวเลขสรุปสรุปเงินหายไปไหนคะงงมากค่ะ กระกระทายเจ็ดหมื่นมันบ่มูเขาจนใส่เงินบ่อ้างข่อยเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ได้ก็เลยบ่ได้เจ้าลอยก็อันดอลลาร์นี่ล่ะหังก็อยากใส่มันบ่มีเงินหรอกแม่ก็อยากใส่อันมา สรุปนางให้ยืมเงินอีอุ้ยดึงไปดึงมา โอ้ย
สวยมากค่ะ น้ำมะพร้าวอยู่ไหนคะ
ล้างหน้าเหรอคะ
เรียนละเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะเจ้าของ
ซื้อของกับตาเนี่ย
เรียนเชิญเจ้าของ
มัดเขาลงเขาลาอยู่ถุงนั้นมันเลยจะไปทางไหน
เรียนเชิญค่ะล้างหน้าค่ะ
ไม่เอาแดงมากนะคะ
เอาแบบฉ่ำๆแบบ
แม่นบ่แดงให้เพราะอย่างฉันอาจจะแพ้ก็ได้ที่บ้าน
โอ้ ย
ฉันเป็นผู้หญิงผิวบอบบาง
เป็นขี้กากค่ะ
ฉันเป็นคนผิวบอบบางไม่ได้หยาบคือเธอเนาะ
เจ้าของเป็นขี้กากกับมาตูเครื่องสำอางเครื่องสำอางเขามันสื่อมาแพง เขาแต่งไผ่มันกับไม่เคยเปลี่ยนนะ แต่งเจ้านี่ขืนเลย
นี่เธอใส่น้ำฉันฉันหูเลยเธอใช้กับฉันจ้าเธอแอบแต่งหน้าจ้า
ฉันไม่ได้ใส่ค่ะ ฉันไม่ได้แต่งค่ะหน้า
เธอแต่งสาวนอนด้วยจ้าเธออย่ามา
หน้าสดค่ะ
สิบอกให้ยันนั่งแต่งสาวโอ้ยสดิสดิ่งยางดากบิดซ้ายบิดขวาขอนึกว่า
นี่
เพิ่นนี่เพิ่นแบบว่า อันยังสีเฮ็ดแม่นดีดีดอกมึงเจ้ามารับหลังกันไหม ห้องวิดวาดวิดวาดอยู่
ขี้กากนี่
อย่าท่าขึ้นมามึงนี่เด้อ
นี่ไปโทษผู้นั้นโทษผู้นี้โทษเจ้าของค่ะนะ
เครื่องสำอางฉันนะฉันใช้คนเดียวนะ
เอากระใส่คนเดียวกับเป็นผู้เดียวเมียจะไปโทษผู้ใด
มึงจักล่างแน่นี่แปลงอะนะ
หาลอยคนฝ่ามาเบิ้งนี่เร็ว งั้นมาหยุมกันนะ
เมื่อนี้สิไปหาสุดรปภ
เมื่อนี้จะไปหาที่จะ
เป็นรปภหญิงฮะ เป็นเป็นรปภหญิงฮะ
เออแม่เกลือเราพอหญิงฮะ
เป็นไร
เออ
วันนี้เรา ผมเป็นรปภหญิงฮะ
เราพอหญิงมันต้องเข้มเครียด
อ่าคอนโดหลังบ้านเนี่ยอ่าเรารับผิดชอบหมดเลยฮะ
เป็นรปภหญิงได้ทุกคน
เฮ็ดผมสั่นนี่โอ้ลงทุนหลายขนาดเงินเดือน
เป็นรปภหญิงได้ทุกคน
เงินเดือนออกมากับพระคุณพระเจ้าเสื้อสุดอันคอสตูมมาแต่งเองเงินเหมือนไปน้ำสุดหมดจ้า
เบิ้ง
โอ้มึงก็ มึงก็หาวคักหาวเนี่ยเลย
ว่าอะไร
โทษแท้น้ำต่อต่อดิ
อ่ะ กำลัง
เฮ็ดมันเป็นหนวดบ่แม่นเฮ็ดให้มันเป็นคาราบาว
การเล่น ก็เป็นหนวดให้ละ
แดง
ว่าไงคะเราบอกหัว
สวัสดีฮะรปภหญิงฮะ คอนโดโตเกียวมิวสิกข้างหลังมีความวุ่นวายนิดนึงฮะวันนี้เราต้องไปจัดการนะฮะ
เรา
เป็นรปภพ่อมเจ้าจ้าใครเป็นรปภที่จะทำความสะอาดขยะทำคอยได้ลากเก็บเบิด
เบิ้งอ่านลงมาครั้งนี้ รปภรปภรปภ สุดรปภยังใส่ยัง
ไอ้เสือขาวก็ส่งดำตัวนั้นได้อยูส่งดำมือนั่นน่ะ
บัว
ไม่ตะบองยี่ใส่ ไม่ตะบอง ไม่ตะบองยี่ใส่บ้านี้
ยัง เขาอะ เป็นรปภพ่อค่ายโตเกียวรอลูกแต่แม่ทำไปเหรอ
อืม
เออรปภฮะ อืมรปภเว้ยอย่างเงี้ย อ่า อ่า พ่อเจ๊นกอยู่ต้นตาลขอนแก่นงามเฮี้ยงครับวะ อืมหย่องเราเด้อ
ผู้ใดบ่ได้ไปตัดแว่นตาที่ไม่เห็นข่อยงามเนี่ย
รปภเว้ย
รปภเว้ยรปภฮะ คอนโดโตเกียว
อืม
มึงก็บ่ให้อัน เอฟ ซี มึงที่ว่าอยู่อันลำเอ้ยอยู่ใส่กับปทุมธานีส่งมาแหน่เห็นจับมือกัน เอฟ ซี เอฟ ซี เราบอกว่าจับมืออุ้ยแบบพระพิศวาสอุ้ยอายอะไรผมเป็น เอฟ ซี ด้วยครับ
รปภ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 อย่างคือเกียมเด็ก โอ๊ยเราพ่อเราเอาพ่อไปกระเทยตัวนี้
อะไรฮะ ครับ
วันนี้วันนี้ฮะ จะไปบอกฮะ
ฮะ สุดแหม่ สุดขาวเสื้อขาวพยาบาลไม่จากตัวบ่เออเสื้อขาวพยาบาลไปยืมมาก่อนเสื้อต้นแม่
ใจยังสิพอไหม เออเออไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ
เราบอก เราพอฮะ ก็ไปซื้อ
สวัสดีฮะอืม
นั่งลง ส่วน
ตุ้มหูตุ้มหู
รปภฮะ
สิเป็น เป็นเม่นอะไรแต่ว่าเป็น
คือเป่าวุนจิน เราบ่อยว่าเป่าวุนจินแต่ยาย
ไปหายืมหมวก
โอ้ยอย่างที่เป่าวุนจินเหรอ เอาไหม
โอ้ยเปลี่ยนบิ๊กให้ใหม่เด้อ
เราบอกเถ่า อีกแล้วมองเปลี่ยนอีกดีกว่า มันมันมันสับแล้วเอาอีก
สวัสดีฮะบัดสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยเก็บเขา แต่งบ่ท่านเป่า
เราพอ
สรุปแล้วมึงจะเป็นไป
เราเราบอกเป็นรปภเถ่าจ้า รปภสาวฮะ
มันเหมือนจะหลุดนะ เธอต้องเกาะไอ้ข้างหลังมันจะหลุดอีดี
เดี๋ยวบ่บ่หลุดบ่หลุด
อ่ะ
บ่บ่เอาเอาเอาทางทางนี้ดีกว่า
ไอ้ตัวข้อมันจะไปอยู่ข้างหลัง เป็นข้อสูงมันหลายปีแล้วคือยังประจำนี่คืออะไร แล้วพอพ่อก็ยังกี่สยอดอีกแล้ว บ่ไหวแล้วแล้วพอพ่อขี่แตกใส่ส่งไหนส่งในจนหมดแล้วเด้อส่งในบริษัทเด้อถิ่มอย่างเดียว
เรา เออ เราพอ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
เราพอ เราพอฮะหนวดคือเบี้ยวนะ โกนบ่เบิดค่ะขึ้นต่อซอง
เป็นเบากินแล้วมือทวงความยุติธรรมให้กับโตเกียวมิวสิก
อาจารย์จะต้องขึ้นขึ้นละกระโบกใช่ไหม ให้เกิด ไปไป ไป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 เออเออ เออ